ป้าดาเป็นยังไงบ้าง เห็นแสงไฟบ้านพี่หนิงพี่เมย์
สว่างไสวัย มองมาทางนู้นก็อุ้ยสว่างไสวัยแบบ
น่าอยู่ไหมคะ
น่าอยู่มากเลยนะคะน่าอยู่มากเลยเพราะว่าเรามีไฟทุกจุดเนาะ
ป้าดาว่าเหมือนอารมณ์แบบนักท่องเที่ยวไหมเวลาที่แบบตื่นเช้ามาแล้วดื่มดื่มด่ำบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ย
ขนาด เอฟ ซี มายังชอบเลย เอฟ ซี บอกว่าสวยมากสวยมากน่าเที่ยวน่าอยู่
อือฮึ
ไม่ใช่ตื่นเช้านะคะ ตื่นเที่ยง
สวยมากน่าอยู่เลย
พี่เมย์ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้ ตอนนี้คือพี่น้องยูทูบเบอร์เรานะคะก็มาเยี่ยมเยือนนะคะ แล้วก็มาชมบ้านของพี่หนิงพี่เมย์
ช่างคุยเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแกจะทำซี่ลง
อันนี้มาอยู่แล้ว
โหพี่เมย์ดูดิมีคนมาดูบ้านเยอะมากเลยดูดิ แม่เรามาขึ้นแล้ว
เดี๋ยวขึ้นพร้อมลุงพล
ขึ้นมาไหนบอกด้วยเด้อ
ครับ
ไม่ไงสั่นเลยค่ะนิกกี้มาแล้ว
เดี๋ยว พี่เมย์มีมีเลิกไหมแบบว่าขึ้นบ้านอะไรอย่างเงี้ยปีปีใหม่ไหมอะเอาเลิกสะดวกโอเค นี่ไงนิกกี้มาแล้ว
กลับแล้วพี่ตีกลับแล้วนะคะ
ใช่จ้ะว่าจะนอนนี่สักคืนจะกลับแล้ว
นิกกี้บอกว่าผมขอขึ้นหน่อยครับ นิกกี้ผมขอขึ้นหน่อยครับ พี่เมย์ใจร้าย
ไม่ขึ้นหรอกบันไดจะอยู่ทางนี้
บอก
ไม่ขึ้นเร็วไม่ขึ้นเหรอ
หาทางขึ้นไม่ได้ครับ
มาไหมจะขึ้นมาไหม
สำหรับค่ำนี้นะคะ
ไม่ขึ้นนะแต่เมื่อเช้า
สำรวจ หนูว่าต้องมีสักวันต้องแอบขึ้นมาแน่ๆจริง
เห็นพี่มนต์บอกว่าขึ้นบ้านอาชิตได้
ๆอ้าว เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นตรงทางขึ้นนะคะ นี่
เหมือนเหมือนที่แบบว่าภูทับเบิกอะไรประมาณนี้
ตอนนี้เป็นเคาน์เตอร์
ทำแค่นี้
ครับอ๋อทำแค่มุมเป็นไว้ตั้ง
ทำมาแบบนี้แล้วก็อย่างนี้เหรอคะแล้วก็นั่งแล้วก็กินกาแฟไปแล้วก็เอาขาห้อยลงไปข้างล่าง
โอ้เป็นก๋วยอะไรนะก๋วยเตี๋ยวห้อยขาใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะแล้วแต่ว่ามันก็โอเคเลยนะ ก็มีโต๊ะนั่งตรงนี้ใช่ไหมแล้วขาเราก็หย่อนนิดหน่อยให้มันสูงขึ้นมานิดหน่อย
ไปค่ะมุกเป็นวันถัดไปนะคะวันที่สิบแปดนู่นค่ะ
สวยมากนะคะ
คุณยายสมร
จ้า
จัดอีกรอบนึง
ป้าสมร
เอา
แขกกลับแล้วค่ะ
เอาแค่ท่าก็ได้ อีกรอบนึงก็ได้ค่ะ
เอ้าป้าสมรต้องเดินให้ เอฟ ซี ป้าสมรดู
หนูต้องอ่านให้แม่ให้คนมา
ไม่
อ่านให้แม่หน่อย
ไม่มีใครส่งข้อความมาหาป้าสมรเลยค่ะ
ก็หนูอ่านคนถึงก็จะมานะ ตอนนี้แม่ฝากให้หนูอ่านให้แม่ให้คนมาสักห้าสิบคนก็ยังดี
ห้าสี่สามสอง action ตึงตึงเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ sound ให้ โอ้โห
เรียกให้แม่สักสิบคนยี่สิบคนก็ได้ตอนนี้
โอ้โหมาเพิ่มหนึ่งคนแล้วค่ะแม่
โอ้โห โอ้โห
วันนั้นมีเสียงเมย์น่ะจำได้ไหมมีตรงเยอะ
เจอต้นสาวนี่
อะไรนะ คุณตีบอกว่าอยากเจอตอนสาวเนี่ยเรา
ป้าสมอนต้องเอารูปตอนสาวมาทุกครั้งนะคะ
รับลงไม้รับลงไม้รับลงไม้
อุ้ยได้ทิปยี่สิบบาทด้วย โอ้โห
พ่อให้สติกเกอร์
ครูตีอย่ายอมค่ะครูตี ครูตีบอกว่านางงามคนนี้ถูกใจมาก
เอาเอาไหนไหน
โอ้โห
อ้าวพี่นิกขึ้นมาจนได้ โอ้โห
ถึงขวด
พี่นิกขึ้นมาแต่ตรงนู้นยังเขาไม่ยังไม่ต่อพี่นิกจะขึ้นเดินไปนะจะตกหลุมนะ
เลือกเลือกได้
แต่ตรงนี้มันจะมีหลุมพี่นิกไปไม่ได้
โอ้โห ได้ได้แบงค์เขียวแล้วก็แบงค์แดงด้วยนะคะ คุณยายสมร
พี่นิกขึ้นมาประเดิมแล้วนะฮะ
นั่นเลยเลือก
ป้าสมอนต้องเดินแล้วก็ลูดลูดราวมาค่ะ
ตึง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 
ตึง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 
นิกกี้ก็ขึ้นไปเดินด้วย
ขึ้นมาได้ยังไงอ่ะ
นี่ขึ้นมาได้ยังไง
นี่ไงกระโดดขึ้นตรงนี้เลยเมื่อกี้
ฮะ และแล้วนิกกี้ก็ขึ้นมาบ้านพี่หนิงพี่เมย์นะคะ
เทเลยค่ะนิกกี้ขึ้นมาได้
นิกกี้แล้วเธอจะลงยังไงอ่ะ ไปลงทางนี้ลงทางไหนหนู
นิกกี้ขอสำรวจ
โอ้เห็นไหมได้ตั้งร้อยซาวมีค่าจริงๆ
ขอสำรวจ
อันนิกกี้นิกกี้จะลงทางไหนอ่ะ
เยอะ
พี่นิกกี้ก็มา
นิกกี้ขอสำรวจ มีของกินไหมครับ
ใช่พี่นิกมาสำรวจนะครับผม
เข้ามาเพิ่ม
สำรวจเหมือนกัน
หนึ่งคนท้วนค่ะหนึ่งคนท้วนค่ะ
นิกว่าไงว่าไง
แล้วก็ลดลงไปสองคนท้วน
พี่นิกขึ้นมาแล้วจะลงยังไงพี่นิก
พี่นิกจะลงยังไงเอาเอาเอาไปเลือกลงอ่ะพี่นิกจะลงยังไง
พี่นิกขออ้อนครับ ขอผมขึ้นบ้านนะครับ
พี่เสือพามา
หาทางลงได้ไหม
ขึ้นเอง
กี้จะลงนะไหมลูก
กระโดดขึ้นมาเอง
โอ้โหตัวแดง
ลงทางนี้นี่นี่นี่ลงมานี่นี่ลงลงลงมา
นิกกี้ลง
ลงได้ไหมปะปะลงปะลูกปะ
เอามาลงนี่มา
นิกกี้ลงนี่
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
เดี๋ยวนะเหมือน
หนูกำลังสนุกอยู่เลย ระวังนิกกี้ฉี่ใส่ประเดิม
เชิญครับ
ลงไปแล้วนะฮะ
โอเค
คุณเมย์บอกว่าเชิญครับนิกกี้
เชิญนิกกี้
เชิญนิกกี้นะคะเอาสำรวจนะมีอะไร
อึ๊บ
ถามเขาล่ะอ่ะสำรวจสำรวจอ่ะอ่ะเอาเข้าไปเราไปบ้าง
สวัสดีค่ะทุกคน
ยัง
ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะแอดนุกพาบุกบ้านของพี่เหน่งพี่เมย์นะคะ
ยังเหลือในส่วนที่อยู่ในซอกนี้นะ ช่างบอกว่ากี่วันนะ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่แล้วเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตามแต่ในการต่อเติมออกมาเนาะ
อ้าวเหรอ
แต่ได้ขึ้นไป
อ๋อ นะฮะ
เดินบนระเบียงนะคะ ที่ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ พี่เหน่งพี่เมย์ก็เชิญขึ้นไปด้านบนนะคะ ความรู้สึกคือ
จริงๆแล้วก็เท่ากับอีกวันเดียวก็น่าจะเสร็จเนาะ
โอ้ดีมากค่ะ พูดได้สั้นๆว่าดีมากๆเลย ก็ขอเป็นตัวแทน เอฟซี
ใช่ใช่นะทุกคน
นะคะ ขึ้นบ้านขึ้นไปเล่นนะคะแล้วก็ไปดู
เหลือแค่ในในซอยนี้นะทุกคนนะซอยของบ้านสองหลังนี้นะ
ด้านบนนะคะมองลงมานี่คือ
นี่นั่นเสร็จหมดแล้วใช่ไหมเหลือแค่ใน
<laughs> เป็นซอย
บรรยากาศดี
ซอย
เล็กๆนะฮะ
มากๆนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดี
อ๋อเหลือแค่ในซอย
มีการเถียงกันของกลุ่ม
กับพี่เหน่งพี่เมย์ด้วยนะคะที่
เอฟซี นะว่า
มีบ้านดีสวยนะคะ
เอ๊ะมันคือระเบียงตัวยู หรือเปล่า
แล้วก็มีที่ดินนะคะ
<laughs> ก็มองได้สองตัวนะทุกคนนะถ้าจะมองจากมุม L เนาะนะครับผมแต่มายืนตรงกลางนี้ก็จะเป็นตัว U เนาะ
อือฮึ
โอ้มุมนู้นน่าจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่สวยมากนะ
ใช่มีก็ว่าจะเอาเก้าอี้ไปตั้ง
เออเนาะนะครับ
เอาไว้หลบมุม
ใช่ใช่ใช่
เอาไว้แอบ
เออแอบแดด
แอบไง
เวลาตอนบ่ายที่แดดแรงไงแล้วก็
เราไปแอบอยู่ตรงไหน
เออไปนั่งอยู่ตรงนู้นได้เลย
ไม่จะบอกว่าตรงนี้จะ
สำหรับค่ำนี้นะคะ หลังจากที่ทานข้าวร่วมกันกับ
อ่า
ใช่มันล่องหนเลย
ลุงพลป้าแตนเสร็จนะคะ ที่ครัวกลางนะคะ วันนี้ก็เป็นเมนูปิ้งย่างนะคะ หลังจาก
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ทานข้าวกันเสร็จก็พากันมาบุกนะคะ
ตากแดด
บ้านของพี่หนิงพี่เมย์นะคะ
เดี๋ยวแม่จะมามาพูดดังๆให้ลูกตื่น
นะ
ตอนนี้คือน้ำไฟนะคะ พร้อมแล้วนะคะ
ทุกท่านนะฮะ
ตื่นเช้าค่ะ
คุณนันนานสวัสดีครับผมอาจารย์มาแล้วมีโฆษณานะขอบคุณครับผม
ขอบคุณสี่สิบท่านนะคะโอ้มีคนเข้ามาตั้งสี่สิบท่านแล้วนะตอนนี้นะคะ
คุณเจมส์สวัสดีครับผมสวัสดีครับ คุณมะลิวันนะฮะสวัสดี
คุณลุงก็ยังไม่
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง adisorn Family นะคะ
ไอ้ไอ้ที่นอนนี้เมื่อก่อนอยู่ไหน
อ้าว ถือ
ข้างในบ้านแต่ว่าสักพักก็ย้ายมานอนตรงนี้
อ๋อ อ๋อจะเปลี่ยนมายายนอนตรงนี้
ตอนที่แบบไม่ค่อยได้กลับ
ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่ๆ
หลังๆก็คือนอน
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ